สวัสดีค่ะ สวัสดีกับสาวเกดเนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งใดกันแน่เนาะค่ะ พี่น้องทางประเทศไทยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ที่จีนก็อากาศดีมากๆ ค่ะ บรรยากาศ 13 องศานะคะ ก็วันนี้นะคะที่มาทำคลิปก็จะมีทั้งสาระและก็ไม่มีสาระเนาะ ก็คือแบบมีหลายๆ คนทักมาถามสาวเกดว่าใช้ชีวิตอยู่ประเทศจีนเป็นจั่งใดแน่ สาวเกดก็สิบอกว่ากะ แต่ละครอบครัวกะบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ กะแล้วแต่เนาะค่ะ แต่ว่าสำหรับตัวอีฉันเองเนาะ กะดีนะ <laughs> กะดีระดับหนึ่งเนาะค่ะ กะครอบครัวกะดีเนาะ กะบรรยากาศหมู่บ้านที่อยู่กะคือจั่งบ้านเฮาเนาะค่ะ กะคือจั่งบ้านเฮานั่นล่ะ กะในเมืองในหยังกะใกล้อยู่เนาะค่ะ ก็คือบ้านเฮาหั้นล่ะ แต่ว่าข้อยกะสิบ่มักอย่างหนึ่งก็คือห้องน้ำเนาะ กะสำหรับบางเฮือนเท่านั้นล่ะ แต่ว่าเฮือนข้อยกะไคอยู่ ห้องน้ำบางบ้านกะสิยังใช้เป็นห้องน้ำหลุมอยู่จั่งซี้หั้นนะ คือแบบ ก็ยังใช้เป็นคือจั่งสมัยเก่าอยู่หั้นนะค่ะ แต่บางเฮือนก็ดีนะคะ แต่สำหรับข้อยกะโอเคอยู่หั้นนะค่ะ กะบ่ได้อิหยัง เฮือนซานบ้านช่องกะดีหั้นนะ กินดีอยู่ดีค่ะ อ้วนพีค่ะ อ้วนพี พุงกับเหนียงก็ออก เบิ่งเหนียงข้อย อ๋อ <laughs> โอ้ย ข้อยมาจากประเทศไทยเนาะ ตอนนั้นก่อนที่ข้อยสิตัดสินใจมาเนาะ คอกะแหล่ หน้ากะดำ น้ำหนัก 84 มาประเทศจีนทีแรกเนาะค่ะเนาะ กะปล่อยเนื้อปล่อยตัวเจ้าของเนาะ กะเทิงเฮาก็ลูกสองแล้วเนาะ เฮาก็แบบปล่อยเนื้อปล่อยตัว ไม่ดูแลตัวเองนะคะ แต่พอได้มาอยู่ที่นี่เนาะ เราก็ทำงานด้วยนะคะ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ก็มีการลดน้ำหนักบ้าง ตอนนี้สาวเกดก็ลดลงมาประมาณ 16 กิโล 16 กิโล ตอนมาทีแรกนั่น 84 มาเดือนมิถุนาปีที่แล้วเนาะค่ะ กะตอนนี้ถ้าถึงเดือนมิถุนาก็สิปีหนึ่งพอดีเนาะค่ะเนาะ กะลดน้ำหนัก กะดูแลเจ้าของ กะพยายามกินอาหารที่แบบลดไขมันแหน่นะคะ มีไขมันแหน่ แต่ก็ขาดบ่ได้ก็คือหมูสามชั้นนะคะ แฮ่งกินแฮ่งแซ่บ หมูสามชั้นค่ะ กะการใช้ชีวิตอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ กะ ละเรตเงินนั่นสิฟังบ่หลายเนาะ เรตเงินนั่นสิฟังบ่หลาย แต่ว่าของอยู่นี่ก็ถูกกว่าบ้านเฮาหลายอยู่เดะ กะหมูกะถูกกว่าบ้านเฮาประมาณ 20 ปีที่แล้วนะคะ <laughs> ราคาหมูบ้านเฮา 20 ปีที่แล้ว แล้วกะพวกผักพวกหยังอยู่นี่กะสดกว่าบ้านเฮาหลายค่ะ กะกินผักสดผักหยังไปกะราคาบ่แพงค่ะ ตอนนี้สาวเกดก็เริ่มกินอาหารคือเพิ่นแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เริ่มกินอาหารจีนแหน่ ก็เริ่มกินเกี๊ยว กินซาลาเปาแหน่ เทิงเจ้าของก็เริ่มเฮ็ดเป็นแหน่เนาะค่ะ ก็เลยแบบกินอย่างเงี้ย เพื่ออะไรรู้ไหม เซฟเงินตัวเองค่ะ ใช้เงินเขาเจ้า เซฟเงินเจ้าของ <laughs> อารมณ์ดีค่ะมื้อนี้ มื้อนี้ฝนตกรินๆ ค่ะ ก็เซาแล้วล่ะ แต่อากาศก็ยังครึ้มๆ อยู่นะคะเนาะ ปีหน้าก็พ้อกันค่ะ ประเทศไทย บ๊ายบาย